ครับ สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับช่องทำง่ายให้ยากครับ วันนี้ก็จะมา ซ่อมสวิตช์เปิดปิดนะครับ ไฟฉายนะครับมิลวอกี้นะครับ ครับ ของเดิมนะครับ มันจะเป็นยางนะครับ เปิดปิดแล้วก็เลือก ปรับระดับนะครับ ความสว่างนะครับ จะมี2ปุ่มนะครับ ปุ่มนี้ปุ่มเปิดครับ ปุ่มนี้กับปุ่ม เลือกระดับ ปรับความสว่างครับ แต่ว่า ปุ่มเดิมเองเนี่ยมันเป็นยางนะครับ มันซึ่งใช้งานไปสักพักนะครับ มันก็จะเปื่อย นะครับ เปื่อยแล้วก็ขาดนะครับ แล้วก็ดุดออกไปเลยนะครับ โบโบอย่างที่ ทุกคนเห็นนะครับ เราก็ต้องมาทำการ modify ใหม่นะครับ ซึ่งยางมันก็ อาจจะไม่ค่อยทนนะครับ ซึ่งมันค่อนข้างนิ่มนะครับ ไม่ค่อยทน ผมก็จะ โมใหม่นะครับ อันนี้ผมโมไปแล้วนะครับ เปิดปิดเครื่อง เปิดปิดไฟนะครับ ผมโมไปแล้ว ใช้ได้ปกตินะครับ ผมเปิดปิดไฟนะครับ อันนี้ก็เหลือ ปุ่มปรับระดับความสว่างนะครับ เรื่องความสว่างก็ วัสดุที่เอามาครับ ก็จะเป็นแผ่นบังโคลนรถนะครับ บังโคลนรถยนต์เนี่ยครับ ของผมก็อย่างแรกก็ต้องรู้ก่อนว่า รูตรงนี้นะครับ เราลึกเท่าไหร่นะครับ ไอ้ปุ่มยางของเดิมครับ มันลึกเท่าไหร่นะครับ ลึกก็คือความหนานั่นเองนะครับ อันนี้ผมก็วัดมาแล้วนะครับ มันลึกประมาณ6มิลนะครับ ผมก็ไปเลือกบังโคลน ขนาดที่มีความหนา6มิลมาครับ หรือว่าใครมีแผ่นยางหรืออะไรที่มันไม่ถึง6มิลนะครับ ก็ประกบตัดประกบกันให้ได้6มิลนะครับ ปุ่มมันก็จะนูนขึ้นมานะครับ ให้เรากดได้พอดีครับ อันนี้ผมก็ ตัดมาเรียบร้อยแล้ว นะครับ ได้ประมาณนี้ครับ 11 น่าจะ11คูณ5มิลนะครับ ยาว11ครับกว้าง5ผมก็จะทำการใส่เข้าไปเลยนะครับ ใส่เข้าไป ตัดพยายามให้มัน เล็กกว่านิดนึงนะครับ ให้มันคล่องนิดนึง ให้มันโยกได้นิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่ต้องโยกมากนะครับ เพราะว่าถ้า เราตัด ใส่ฟิตไปเนี่ยมันจะ ค้างนะครับ กดแล้วมันไม่คืน อันนี้นะครับก็ลองกดดูนะครับ นี่เปิดเครื่องนะครับ อันนี้ปรับความสว่างนะครับ โอเคครับ อันนี้ปิดอันนี้ปุ่มผมก็ได้มาแล้ว มันก็จะนูนหน่อยๆ ประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็จะปิดด้วยผ้าใบนะครับ อันนี้คือผ้าใบผมไปตัดมาละ อ้าวไปไหนละผ้าใบเราเนี่ยครับ ผ้าใบคลุมรถนี่แหละ เรียบร้อย ตัดเท่ ตามหน้างานนะครับ อันนี้ของผมมันกว้างประมาณ15นะครับ แล้วก็ยาวประมาณ ยาวประมาณสัก20นะครับ15 มิล20 มิลนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับหน้างานนะของใครของมันนะครับ ผมก็จะปะลงไปอย่างนี้นะครับ โดยใช้กาวตาช้างนะครับ ปะแล้วก็จัดเข้ารูปนะครับ นี่ครับ เพื่อความสวยงามแล้วก็กันน้ำเข้าได้นิดหน่อยนะครับ อันนี้เราซ่อมแล้วนะครับ ไม่ได้กันน้ำ 100% แล้วเนาะ นี่ก็จะอยู่ประมาณนี้ ถ้าเสร็จแล้วก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมก็เตรียมกาวมาแล้ว แค่ติดกาวแค่นั้นเองครับ ติดกาวข้างบนนี้ แล้วก็ข้างล่างนี้ แล้วก็ ปะลงไป จบขั้นตอนครับ โอเคครับ ก็จบ วิธีการซ่อมสวิตช์ไฟนะครับ เปิดปิดนะครับ ซ่อมปุ่มมันนะครับ ต้องเรียกว่าปุ่มนะครับ ปุ่มเดิมมันเป็นยางนะครับ มันไม่ค่อยทน เพราะว่าการใช้งานมากดมากดไปก็จะ เนี่ยนะครับ แตกหักเสียหายนะครับ ครับผมก็ มีคาดไฟฉายคาดหัวนะครับของมิวเหมือนกันนะครับนี่ผมก็ซ่อมไปแล้วนะครับนี่ใช่ไหมปุ่มเดิมเป็นยางอันนี้ผมโมเรียบร้อยละ เปิดปิด ได้ ปรับความสว่าง อันนี้ไฟจะหมดละ ปิดเครื่องโอเค ครับ ก็ไม่มีอะไรยุ่งยากครับหลักการซ่อมก็แชร์ประสบการณ์ การซ่อมพิธีการไว้เพียงเท่านี้ครับหรือว่าใครมีอะไรที่ดีกว่าก็แชร์คอมเมนต์มาได้นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบ ไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็เจอกันในคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ